ปัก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 โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาเรียบร้อยร้านแมมมอสช็อปบริการดีโดนใจไม่ว่าจะเป็นขายไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็น 99 วันเกมฟุตบอลก็ยังมีต้องนี่เลยร้านแมมมอสช็อปเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเกลือ
The fuck
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจเขาแล้วเขาไม่แจกของไก่ตันเพียบเลยนะท่านผู้ชมใครที่อยากจะซื้อร้านถูกๆดีๆเนี่ยก็ต้องร้านแมมมอสช็อปเลยนะท่านผู้ชม
แม่มด
เล่นแล้วขอพ่อเซเลบมาราธอนต่อไปไอ้บีสมาแกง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 ไตปลาพวกเขาชอบยำกันชาพวกเขาชอบยำกันไก่แล้วพวกชอบหนุ่มกันชัยอ๋อโลนโลนซ่าแล้วก็ซ่าตาแล้วก็ซ้ายบาทาแล้วก็เอียงตูดข้างซ้ายแล้วก็เอียงตูดข้างฝาแล้วก็เด้าหน้าข้างหลัง ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมผม BXCez โอ้ท่านผู้ชมมาอยู่ผม BXCez กันอีกครั้งหนึ่งกับ99วันอัปเดตในวันคริสต์มาสนะท่านผู้ชมมา ซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมเห็นล่างซ้ายของผมไหมมีอยู่ 2,000 เพชรอ่ะโอ้โหวันนี้เราจะมาลองเล่นคลาสใหม่หรือว่าคลาสที่ชื่อว่าซานตาคลอสที่โอ้โหโหแล้วดูธีมผมเห็นไหมอันนี้คือผมแต่งตัวแบบซานตาคลอสเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมเข้าธีมซานตาคลอสอ่ะดูดิ ตรงกลางน่ะ เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งพูดใจเย็นก่อน น้องหยุดก่อน อุ้ยท่านผู้ชมนี่เลยคลาสซันต้าคลาสใหม่ที่ผมจะมาเล่นกันในเคาน์เตอร์11เคาน์เตอร์64 Strike อ้าวเกี่ยวอะไรเนี่ยอุ้ยนี่ผู้ชมคลาสใหม่ซันต้าคลอสท่านผู้ชม6ดาวที่ผมจะมาเล่นในวันคริสต์มาสวันที่25ท่านผู้ชมบอกเลยว่าเขามีอัปเดตมา1 2 3 3 week เลยแต่ผมมาเล่น week ที่3เลยเขาเรียกว่ารวบรวมทุก week ท่านผู้ชมถือว่าแจ่มนะท่านผู้ชมในครั้งนี้มาท่านผู้ชมรีวิวคลาสใหม่แล้วก็มาดูนะครับว่าคลาสใหม่เนี่ยเราจะไปได้ถึงกี่วันกี่คืนท่านผู้ชมแล้วดูเห็นไหมคลาส6ดาวอันแรกเลยนะท่านผู้ชมอันนี้คือคลาส6ดาวอันแรกเลยนะมีแต่คลาส5ดาวทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเห็นไหมมีลดราคาด้วยอุ้ยถือว่าแจ่มนะแต่เรายังไม่ซื้อท่านผู้ชมจัดเลยไหม1 2 3บูม อันแรกท่านผู้ชมเขาบอกว่าเขาจะให้เราสร้างป้อมปืนได้ท่านผู้ชมโดยการใช้เกียร์ก็น่าจะเป็นแบบแผ่นกระดาษสีฟ้าๆเนี่ยแหละท่านผู้ชมไปต่อไปอันที่2ท่านผู้ชมอันที่2เหมือนว่าเราจะต้องใส่เกียร์ลงในเครื่องบดนะผู้ชมอันนี้แล้วก็น่าจะเริ่มมาด้วยปืน candy ท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมไม่รอช้าดีกว่าไปเล่นเลยดีกว่าท่านผู้ชมอย่ารอช้าเลยมาแม่เลยอะมาเราสร้างก่อนเลยขออนุญาตกินน้ำท่านผู้ชมคอแห้งเล็กน้อย ไหนดูคลาสใหม่สิท่านผู้ชมโอ้โหดูเป็นซันตาคลอสโอ้โหโหโห ลุงซันตาคลอสมาแล้วลุงเดี๋ยวเพิ่งพูดอย่างนั้นสิมาท่านผู้ชมเรามาดูของกันดีกว่าว่าเรามีของอะไรบ้างฮึบ1ขวาน2หุ้ย ไอเชี่ยป้อมปืนเฮ้ยเขาแถมค้อนมาด้วยหรอสามารถยกป้อมปืนได้ถือว่าแจ่มท่านผู้ชมหลังจากที่ผมอ่านมาท่านผู้ชมคร่าวๆเลยเหมือนว่าป้อมปืนเนี่ยมันจะยิงพวกสัตว์ที่มันจะมาทำร้ายเราเท่านั้นนะพวกกระต่ายนี่น่าจะไม่ยิงนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นกระต่ายผมจะไม่ตั้งไว้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปหาถ้ำแล้วกันแล้วเราก็ลงไว้ตรงถ้ำเลยปักป้อมปืนไว้ตรงถ้ำเลย ไหนมันลงได้ไหมเอ้ยคือวางตรงไหนก็ได้ท่านผู้ชมในแผนที่เขาขึ้นบอกเลยเห็นไหมคุณสามารถวางตรงไหนก็ได้ในแผนที่นะครับ ถ้าเป็นเสียงไม้เมกเนกท่านผู้ชมไม้เมกเนกต้องการเล่นคุณแล้ววันคริสต์มาสมันมีอะไรมามั่งเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมลองก่อนแล้วกันนะผมว่าผมจะซื้อเปิด map มาก่อนอย่างแรกเลยสิ่งที่เราควรทำคือเปิด map ปึ๊บ อันนั้นถุงอะไรนะผู้ชม map ก่อนนะผู้ชม map ไม่ map โอเคเราสร้าง map เรียบร้อยท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรนี่ไหนเราขอไปดูตรงสำรวจตัวนี้ก่อนท่านผู้ชม เหมือนจะเป็นถุงกระสอบอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราซื้อโอ้ซื้ออะไรเนี่ย slate แล้วก็รองเท้าสเก็ตน้ำแข็งบันไดแล้วก็พู่อะมันเอาไว้ทำอะไรท่านผู้ชมเหมือนต้องใช้เงินเดี๋ยวเราจะฟาร์มเงินตรงนี้นะผู้ชมจะฟาร์มเงินแล้วมาซื้อตรงนี้นะเฮ้ยกล่องของขวัญโอ้ เปิดเลยท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรอะมันขึ้นอะไรเนี่ย คุณต้องอะไรคิดต้นคริสต์มาส12ต้นเอาละท่านผู้ชมอันนี้หรือเปล่านี่ใช่ไหมท่านผู้ชมไอ้ก้อนๆเนี่ย เวล3เติมเลยท่านผู้ชมเฮ้ย นั่นท่านผู้ชมเจอแล้วถ้ำท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราลองป้อมปืนใหญ่เลยดีกว่าว่ามันแจ่มขนาดไหนเดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันท่านผู้ชม1 2 3ตั้งนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาดิเอาดิเฮ้ยโคตรชิวตับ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  easy โม easy โบ easy โบ ปัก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 โอ้โห ท่านผู้ชมคลาสนี้เหมาะสำหรับการเล่นคนเดียวอย่างมากท่านผู้ชมใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยเอาคลาสนี้ไปจบท่านผู้ชมแล้วถ้าคิดดูถ้ามาแบบ4คนเป็นไงล่ะ4ป้อมปืนท่านผู้ชมบอกเลยโคตรโกงแล้วมากับใครเนี่ยบีทมาแกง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 ไอปลาพวกชอบยำกันชาพอก่อนท่านผู้ชม จุดเปียวก่อนพักไว้แค่นี้ก่อนหลุดจัดท่านผู้ชมแล้วเราสามารถถอดเก็บได้ไหม รีมูฟ เดี๋ยวแล้วมันได้เป็นอันนี้อะเอาดีๆแล้วสรุปมันย้ายไม่ได้หรอเดี๋ยวผมดูก่อนท่านผู้ชมทำไมมันเป็นอย่างนี้วะลองใส่ เอาดีๆ เอาแล้วป้อมปืนผมมาโอ้ มันทำอย่างนี้กับ BXCez ได้ไงอ่ะโอ้ท่านผู้ชมดูดิ มันแค่นี้เหรอดึงแล้วจบเลยเหรอผมนึกว่ามันยกได้นะเว้ย หรือว่ามันต้องกดคลิกวะท่านผู้ชมลองใหม่ไหมเนี่ย ท่านผู้ชมมันไม่ได้แล้วอ่ะอ๋อนี่ไงครับนะด้านขวามือนี่ขวามือโอ้โหดูก่อนดิบิดดูก่อนขวามือเนี่ยอยู่ขวานี่ท่านผู้ชมเกือบรีเกมใหม่คือเราต้องเก็บเหมือนเหล็ก5อันท่านผู้ชมเพื่อ craft นะถือว่าชิลเพราะฉะนั้น let's go go select มาคุณลุงโอ้ยไอ้หนุ่ม โอ้ยเงาหนังมาป่าไม้แรกเลยอ่ะเอาอะไรได้หนุ่มไปเอา เฮ้ยลุงมันบิดผมอีกแล้วท่านผู้ชมสับลุงสักทีนะโอ้ท่านผู้ชมดูลุงบิดเฉยๆโอ้อะไรอ่ะเราลองขุดอันนี้ก่อนท่านผู้ชมมา ไฟคริสต์มาสเหมือนเราจะเก็บในตัวได้เลยนะเพราะฉะนั้นผมจะเก็บในตัวเลยทั้งนั้นนะโอเค เข้าโซนนี้เหมือนจะเป็นแบบไอ้นี่นะเฮ้ยอันนี้หรือเปล่าท่านผู้ชม ว้าวเฮ้ยได้ candy ด้วย candy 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 เหมือนเราต้องใส่ไฟคริสต์มาสทั้งหมด12ต้นท่านผู้ชมเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้อะ ขุดก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเหมือนต้นไม้ที่มันมีเห็ดสายไฟเห็นไหมมันจะ drop สายไฟ 100% แน่นอนแหละผมว่าตอนนี้คือผมที่ผมต้องการเลยคือผมต้องหาเหล็กก่อนอันดับแรกเลยถ้าเราไม่มีเหล็กนี่คือจบไปนะฮึบและขาขวา เรียบร้อย อุ้ยด้านขวาท่านผู้ชมเห็นไหมซานต้ากันเนี่ยมันจะเพิ่มทุกๆ5นะเหมือนเหล็กเวลาเราคราฟทีนึงต้องเพิ่มทีละ5ทีละ5แน่นอนท่านผู้ชมตัวอะไรมาเนี่ยเอากวางเหรอ ชิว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 ท่านผู้ชมชิวชิว เดี๋ยวเราจะหาถ้ำหมาป่าอันที่2ท่านผู้ชมแล้วเราก็วางป้อมปืนเลยเพื่อความสะดวกนะมันจะเร็วมากขึ้นเฮ้ยหรือไปวางในนั้นดีแต่วางในนั้นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรอะวางในถ้ำเอ้า
Hey, what happened?
What the fuck เฮ้ยบนพื้นน้ำแข็งนี่มันลื่นด้วยเหรอ อ้าว หัวแตกหมดแล้วท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราลองโดดคือพื้นน้ำแข็งนี่มีลื่นด้วยนะพูดแล้วเจอเลย ตั้งเลยไหมท่านผู้ชม ไปดิ อุ้ยตั้งป้อมปืนเอาดิแล้วก็จุกท่านผู้ชม จุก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 ไปจุกไปไม่ไหวท่านผู้ชมเจ็บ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 อยู่ดีก็เจ็บเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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  ล็อกนะล็อกนะ ไม่เห็นท่านผู้ชมป้อมปืนไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยเกือบตายท่านผู้ชมป้อมปืนมันไม่เห็นไปท่านผู้ชมเราไปเติมเลือดก่อนตอนนี้เลือดเราหมดไหนละครับอะไรได้บ้างเนี่ยครับโต๊ะครับก่อนละกันแล้วก็เตียง2อันนะครับเพื่อความเร็ว ในการข้ามวันของเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม อุ้ยเหมือนเตียงจะมีติดหิมะด้วยเห็นไหมอุ้ยเทศกาลหิมะนี่โคตรสวย เหล็กเรามีอย่างลืมแล้วก็ คุณลุงไม่มาเหรออันนี้เอ้ยไหนๆก็มาแล้วท่านผู้ชมถุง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 ซาฮุน แลกอะไรก่อนดีอันนี้ไหมรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งเนี่ยผมว่าได้ใช้ว่ะท่านผู้ชมไปเติม อุ้ยเก็บเก็บเก็บคริสต์มาสคริสต์มาสคริสต์มาสเติมไฟคริสต์มาสเฮ้ยพูดถึงเติมไฟท่านผู้ชมใครที่ยังไม่เติมไฟก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปเติมไฟให้เพื่อนคุณด้วยเติมด่วนท่านผู้ชมตัดไม้ดิ อุ้ยหนาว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 ท่านผู้ชมหนาวหนาวโอ้ยท่านผู้ชมวันคริสต์มาสหนาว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 โอ้เช้าแล้ว จากอะไรหายเปียกท่านผู้ชมอะไรอะเอลฟ์2ตัวปรากฏขึ้นทั่วแผนที่คืออะไรนี่อะไรคือเอลฟ์2ตัวท่านผู้ชมผมว่าผมจะเติมไฟให้มันเต็มก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ดึงป้อมปืนของเรามาสักทีท่านผู้ชมตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน น่าจะอีก2ชุดท่านผู้ชม อุ้ยพอดีท่านผู้ชมแล้วก็อะไรเนี่ยเหมือนเป็นรั้วท่านผู้ชมเอาไว้กั้นโอเคผมกั้นไว้ตรงนี้กันไม่ให้เด็กออกนะไอ้หนูจะออกนะโอเคครับผมจะไม่ออกไปไหนผมจะอยู่ในบ้านเฝ้าเต็นท์ให้คุณครับเออดีมากไอ้น้อง ท่านผู้ชมคุยเด็กรู้เรื่องนะอันนี้ไอ้หนูไอ้มาแล้วจ้า เอว โอ้แอลโน เรียบร้อยย่อยท่านผู้ชมแล้วเราก็กดใหม่เอ้ยไม่เพิ่มแล้ว จำผมนึกว่ามันจะเพิ่มไป15 20แล้วก็25นะอันนี้ถือว่าดีท่านผู้ชมเขาบอกว่า1เกียร์นะผู้ชม1 scrap เนี่ยเท่ากับ1เกียร์โอ้เช็ด1 scrap เท่ากับ1เกียร์ท่านผู้ชมเพราะต้องการ10เกียร์ในการแลกป้อมปืนนะเพราะฉะนั้นชิลป้อมปืน เดี๋ยวเราไปหาเด็กคนที่3ดีกว่าท่านผู้ชม เจอแล้วโอเคเพราะฉะนั้นผมก็จะวางไว้ตรง นี่อุ้ยเอ้ย ปั๊มยาเชียร์ท่านผู้ชม เฮ้ยหมีแมลง หมีแมลงมาก เอาดิเอาดิมันต้องรอป้อมปืนท่านผู้ชม เฮ้ย ป้อมปืน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเช็ดอุ้ยโอ้โหสถานการณ์ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีอย่างยิ่งยวดเดี๋ยวห้ามผ่านกบเฮ้ยห้ามผ่านกบเชี่ยไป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 กลับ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  เติมเลือดด่วนเฮียมันไม่ยิงให้เฉยท่านผู้ชมคืออะไรเนี่ยไปท่านผู้ชม เห็นไหมมันจะแบบ180องศานะเนี่ยอันเนี้ย รอบทิศ ล็อกแล้วเดี๋ยวมันล็อกตัวเดียว เอาดิ เฮ้ยหิว หิวดิ โอ้โหมันไม่หิวท่านผู้ชมเกือบ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นนายเหรอมันจะตีผมปะเนี่ยท่านผู้ชม เอา เอาเรียบร้อย โอ้ อะไรมาตายอะไรอย่างเงี้ย สุดยอดอะไรอย่าเดินไปชนแล้วโอ้มงโลกเฉยโรนโดฮูฮูเดินเข้าไปแล้วก็สู้หัวมงท่านผู้ชมโรนโดอาร์นายลองเล่นอีกครั้งท่านผู้ชมไปเดี๋ยวแต่คราวนี้ลองหาเพื่อนได้ดีกว่าไปท่านผู้ชม ป้อมปืนของเราแวะบ้านก่อนเลยแล้วกันทั้งนั้นเฮ้ยบ้านเปิดได้ด้วยแต่ว่ามันจะเลี้ยวขวาได้เปล่าเอาเลี้ยวขวาได้ครับตรงนี้ท่านผู้ชมไปสับอ่ะ ชิวชิวชิว เยี่ยมเย่กูดโอเคเรามีเพื่อนมาด้วยท่านผู้ชมผู้ชมทางบ้านจำนวน4ท่านดูดิ ลงดิ บึ๋ม จีหอย เอ้ยเบคอนอย่ากินเนื้อหมดนะ โอ้โหพูดว่าอย่ากินเนื้อหมดมันกินหมดเลยท่านผู้ชมดูมันทำเพิ่งเริ่มเกมมามันกินเนื้อหมดเลยท่านผู้ชมว่าไม่ใช่ละแต่ท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเรามีเพื่อน ถือว่าดีเหลือไม่มีขอร้องอย่างเดียวคืออย่าตายก็พอตอนนี้เพื่อนคุณโจนานซับโจนานเซฟโจนานโซ กำลังสร้างแผนที่เรียบร้อยโอ้โหถือว่าแจ่มนะคุณโจนเซฟเราต้องหาถ้ำก่อนนะผู้ชมในคุณโจนเซฟหานี่เรียบร้อยแล้ว สร้างนั่นเธอหูยหันไปเจอเลยโดนดีปัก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 เรียบร้อยโอ้โหผมบอกเลยว่า หมาป่าเนี่ยสบายนะผู้ชมแต่ถ้าเจอหมีนี่ยากนะเห็นไหม เอ้าใคร BXCez ป่ะน่ะทำไมชื่อคล้ายๆคุ้นๆ เอาเราเข้าไปช่วยเด็กไม่ได้ด้วยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดคุณต้องเปิดนะคุณโจคุณโจเป็นงานนะท่านผู้ชมคุณโจมาช่วยเก็บนี่นะเก็บเนื้อนะแต่ผมว่าเอาเบคอนออกเอาตายแล้วออกไปเลยเหรอโอ้ยสุดท่านผู้ชมคุณโจขอเพื่อนมาคุณโจ มาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันท่านผู้ชมมาเราจะเอาชีวิตรอดนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานไหมแต่ว่าสู้สู้วิ่ง coming soon เหมืองถ่านเยอะเหมืองถ่านเยอะ อุ้ยแซบถ่านแซบถ่านแซบอุ้ยตรงนั้นถ่านอีกอันนึงเห็นไหมท่านผู้ชม เอ้ามีคน ต้องการความช่วยเหลือไม่เป็นไรรอก่อนเพื่อนเอ้าทำไมเหลือ2คนนะเฮ้ย คุณโจหายอีกคนนึงไปเลยเหลือ2คนเฉย the fuck โอ้พับจองมาทีเหลือ2คนท่านผู้ชมเขาไม่รอเราเลยเหรอเรากำลังมาชุบเรากำลังมาชุบมาลุกมาลุกมาลุกมา เราช่วยนายแล้วเพื่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนโอ้โหท่านผู้ชมคุณโจทิ้งผมเฉยแอดเพื่อนแล้วทิ้งไปเลย กูถ่านอย่างเยอะตาเนี่ยท่านผู้ชมดูดิอาหารอย่างเยอะถ่านโคตรเยอะ แต่เขาเลือกที่ทิ้งเรา ไปกับใครก็ไม่รู้ตังเรามีเท่าไหร่เนี่ยอย่าบอกมี5 บาท10 บาทซื้อถั่วยังขายช่วงนี้ที่20 บาทแล้ววะท่านผู้ชมอุ้ยกล่องสีทองเฮ้ยอยู่ดีก็เจอกล่องสีทองเฉยเจอได้ยังตั้งไหนเปิดเลยอย่างนี้ของแร อู้ ของแรจริงแซ่บอีหลีโอ้ บอกเลยว่ามันแซ่บอีหลีอุ้ยนั่นเอาคือเจอกล่องสีทองเฉยท่านผู้ชมเหมือนเพื่อนเราน่าจะช่วยไว้นะท่านผู้ชม แล้วเขาก็แหมไม่บอกเราหมกสเม็ดเอาแล้วเจออะไรเนี่ยปืนบอลหิมะเหรอ cannon snowball cannon โอเค เดี๋ยวลองยิงท่านผู้ชมปืน snowball cannon อุ้ย อุ้ยอย่างรัวอย่างรัวอย่างรัว ครับโอเคครับเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องมาส่งน้ำคุณซิกเซเว่นคุณจัดการเลยนะ เอาคุณซิกเซเว่นเหมือนกำลังทำภารกิจ อุ้ยคุณซิกเซเว่นเขามีปืนนี้ด้วยเหรออ่ะคุณซิกเซเว่นผมให้เจอกันเจอกันท่านผู้ชมโอ้โหผมว่าคลิปนี้ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมและคลิปหน้า EP ที่2ผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมสำหรับตัวปืน Cannonball ที่เราไม่ได้เล่นในวางข้างบนได้ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้าเขาตั้งกันนี่พอดีไปท่านผู้ชมเดินกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม BXCez ด้วยท่านผู้ชมไปแล้วเจอกันอีกทีใน EP หน้าผมจะมาเอาปืนใหญ่มาทำอะไรเราจะอยู่รอดถึง99วันไหมในโดมนั้นไปท่านผู้ชมเจอกันครับผมบายคุณเจอกันท่านผู้ชมขอดอมตัวเด็กโดดเลยโต๊ดหน่อยแล้วกันนะ หวานเจี๊ยบท่านผู้ชมทิ้งปืนให้ทิ้งของให้เขาก่อนท่านผู้ชมซิกเซเว่นผมไปนะ